ไปปฏิบัติธรรมแถวเมืองปลาปาก มีผู้หญิงสวยมากเอาทองคำมาหลอกล่อ มาบอกให้สึกผีหรือคนมายืนรอ หลวงปู่คำพันธ์ของท่านสึกไม่ได้หรอกสีกา พระสุริยันองค์เด่น ผลงานเพลงของสมจิตบ่อทอง หากกล่าวถึงพระเกจิชื่อดังในภาคอีสาน พระอาจารย์สุริยันโคสะปัญโย ท่านเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการก่อตั้ง และพัฒนาวัดพุทธวนาราม หรือที่รู้จักกันดีในชื่อ วัดป่าวังน้ำเย็น จังหวัดมหาสารคาม อีกทั้งท่านยังเป็นผู้สืบทอดธรรมจากหลวงปู่คำพันธ์โคสะปัญโย พระเกจิอาจารย์ชื่อดังของภาคอีสาน พระอาจารย์สุริยันโคสะปัญโย มีนามเดิมว่าสุริยันวันสาสืบ เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ที่บ้านเหล่าโคกพระ อำเภอกันทราวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ช่วงวัยเยาว์เรียนหนังสือจบชั้นป หก ที่โรงเรียนบ้านเหล่าโคกพระ และเมื่ออายุได้ สิบห้า ปี ได้บรรพชาที่วัดดอนกลอย ตำบลหนองอีเท่า อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ จากนั้นไปอยู่กับพระอาจารย์เหรียญชัย มหาปัญโย ที่วัดธรรมสุมนทาเป็นเวลาหนึ่งปี และย้ายไปพำนักในถ้ำบางบท บ้านหนองห่าง อำเภอกุฉินารายณ์ ครั้นอายุครบบวช ยี่สิบ ปี เข้าพิธีอุปสมบทที่อุโบสถวัดสามัคคีธรรม อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีพระครูสุทธิธนารักษ์เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์ประสีเตชะธัมโมเป็นพระอนุสาวนาจารย์ และพระอาจารย์เขียมวิริโยเป็นพระกรรมวาจาจารย์ อยู่จำพรรษาปฏิบัติศาสนกิจอยู่ที่วัดบูรพาเทพนิมิตร อำเภอกุฉินารายณ์ ด้วยความที่เป็นพระหนุ่มไฟแรง ต้องการแสวงหาความหลุดพ้น จึงออกเดินธุดงค์ไปจำพรรษา อยู่ตามป่าเขาหลายแห่งในภาคอีสาน อาทิวัดถ้ำเสือ อำเภอวังสามหมอก จังหวัดอุดรธานี และได้ข้ามไปยังสปป.ลาว กำแพงนครเวียงจันทร์ และไปไกลถึงสุดชายแดนภาคใต้ที่อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส หลายปีต่อมารับทราบกิตติศัพท์ของหลวงปู่คำพันธ์ โคสะปัญโย พระเกจิอาจารย์ชื่อดังจังหวัดนครพนม ว่าเป็นพระปฏิบัติดี มีวิทยาคมที่เข้มขลัง จึงเดินทางไปวัดพระธาตุมหาชัย อำเภอปากปา จังหวัดนครพนม และได้ไปฝากตัวขอเป็นศิษย์ศึกษาวิทยาคม โดยได้รับการถ่ายทอดวิชาให้จนหมดสิ้น ไม่ว่าจะเป็นหัวใจคาถาร้อยแปด วิธีการตั้งธาตุ หนุนธาตุ เสริมธาตุ พระคาถาปฐวีธาตุ และเคล็ดปฏิบัติกรรมฐานสัปดาห์ละสามครั้ง เป็นระยะเวลานาน สี่ ปี รวมทั้งศึกษาอักขระธรรม ทำให้มีความรู้ด้านอักขระโบราณอีกแขนงหนึ่งด้วย นอกจากนี้ยังเดินทางไปศึกษาวิทยาคมเพิ่มเติมกับพระเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายท่าน อาทิหลวงปู่พรหมวัดเขื่อนอุบลรัตน์ และศึกษาวิชาตะกรุดกับหลวงปู่สิงห์คัมภีโร วัดศรีสุข หลังกลับมาจำพรรษาอยู่วัดบูรพาเทพนิมิตรจังหวัดกาฬสินธุ์ จนถึงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ญาติโยมที่เลื่อมใสศรัทธาจึงได้นิมนต์ให้มาสร้างวัดปัจจุบัน คือวัดพุทธวนาราม หรือวัดวังป่าน้ำเย็น จังหวัดมหาสารคาม และได้มีผู้มีจิตศรัทธาบริจาคที่ดินจำนวน สิบเอ็ด ไร่ และร่วมกับญาติโยมพัฒนาวัดวังป่าน้ำเย็น จนเจริญรุ่งเรืองดังปรากฏอยู่ทุกวันนี้ นับเป็นพระเกจิรุ่นใหม่มาแรง ได้รับความเลื่อมใสศรัทธาจากประชาชนในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียง